สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะครับทุกท่าน มาอยู่ด้านหน้านะครับของตัวบ้านนะครับ อยากให้ทุกคนนะครับสังเกตดูนะครับประตูนะครับหน้าบ้านนะครับหลังนี้นะครับแตกต่างจากบ้านหลังอื่นนะครับ มากๆนะครับเพราะว่าวัสดุประตูนะครับเป็นวัสดุไม้คุณภาพสูงนะครับซึ่งนำเข้าประตูนะครับที่นี่ทุกบานนะครับจะนำเข้าพิเศษมาจากประเทศมาเลเซียนะครับซึ่ง วัสดุนะครับหรือการทำต่างๆนะครับจะละเอียดมากนะครับแตกต่างจากบ้านหลังอื่น 100% นะครับท่านดูความหนาของประตูนะครับค่อนข้างหนามากเลยนะฮะ รวมถึง นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านจะเห็นนะครับว่าตามหลักฮวงจุ้ยนะครับจะต้องมีนะครับธรณีประตูอยู่หน้าบ้านนะครับบ้านหลังนี้ออกแบบมานะครับถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะครับ และประตูบ้านนะครับทั้งสองบานนะครับกว้างมากเลยนะครับกว้างขวางมากนะครับ ตอนนี้ผมกำลังเปิดประตูนะครับหน้าบ้านให้ท่านได้ดูนะครับว่ากว้างมากนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือ สามารถรับกระแสลมนะครับรับกระแสซับเข้ามาได้ในบ้านอย่างเต็มที่นะครับส่วนภายในตัวบ้านนะครับก็นะครับจะตกแต่งนะครับด้วย โคมไฟนะครับ คริสตัลนะครับซึ่งมีความสวยงามทันสมัยนะครับเข้ากับตัวบ้านนะครับตัวหลอดไฟเราก็ใช้แบบ LED นะครับขนาดใหญ่นะครับ8 นิ้วนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นช่องหน้าต่างนะครับถ้าท่านไม่ชอบให้มืดท่านก็สามารถเปิดให้กว้างนะครับ ตัวบ้านก็จะดูสว่างมากขึ้นนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นประตูนะครับที่ เราจะออกไปที่โรงจอดรถนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับเดี๋ยวเชิญน้องส้มนะครับเดิน มานะครับบริเวณนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นโรงจอดรถนะครับซึ่งจอดได้ 2-3 คันเลยทีเดียวนะครับเหมือนที่ผมบอกเมื่อ สักครู่นี้นะครับ ประตูเราใช้ประตูแบบนำเข้าหมดเลยนะครับคุณภาพของประตูนี้คุณภาพสูงมากๆนะฮะ ในฟังก์ชันนะครับของห้องด้านล่างนะครับเราจะมีห้องครัวถึง2ห้องด้วยกัน ครัวแรกนะครับก็เป็นครัวนะครับสไตล์ยุโรปนะครับอีกครัวหนึ่งก็จะเป็นครัวไทยขนาดใหญ่อยู่ด้านหลังนะครับนอกจากนั้นเรายังมีห้องน้ำนะครับในตัวด้วยนะครับ ซึ่งห้องน้ำนี้นะครับก็นะครับสามารถนะครับใช้ได้แต่ว่าจะไม่มีห้องอาบน้ำนะครับจะเป็นห้องน้ำทั่วไปนะครับจะไม่มีห้องอาบน้ำ ครับ ครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นครัวนะครับครัวสไตล์ยุโรปหรือสไตล์ฝรั่งนะครับที่เราคุ้นเคยกันนะครับก็ ท่านเจ้าของบ้านนะครับก็ได้ built-in นะครับครัวนะครับทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าท่านอยากจะทำอาหารเบาๆนะครับผมแนะนำให้ใช้ที่นี่นะครับแต่ถ้าหนักๆต้องไปที่ครัวไทยนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นการทำในลักษณะนะครับเป็นแบบ สีโทนสีดำนะครับให้เข้ากับตัวบ้านนะครับ ประตูหน้าต่างนะครับเหมือนที่ผมได้นำเรียนท่านเมื่อกี้นะครับอันนี้ก็เป็นประตูนะครับที่สามารถทะลุไปยังครัวไทยได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นครัวก็จะเป็นประตูนำเข้าเช่นเดียวกันนะฮะ ครับเชิญครับ ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยนะครับซึ่งเชื่อมต่อนะครับจากครัวสไตล์ฝรั่งนะครับ มาจากด้านในนะครับเข้ามานะครับก็จะเป็นพื้นที่ครัวไทยซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับมีเคาน์เตอร์นะครับเอาไว้ประกอบอาหารไทยอาหารที่มีกลิ่นฉุนนะครับกลิ่นแรงนะครับท่านไม่ต้องประกอบอาหารอยู่ด้านในสามารถมาประกอบที่นี่ได้นะครับเรายังมีพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับเอาไว้ตั้งโต๊ะรับประทานอาหารนะครับจริงๆโต๊ะยาวกว่านี้ก็สามารถตั้งได้สบายๆเลยนะครับ ครับนอกจากนั้นนะครับเรายังมีพื้นที่นะครับที่สามารถต่อนะครับเข้าไปด้านหลังนะครับใช้ในการซักล้าง นะครับหรือตากผ้าได้ ครับในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับบริเวณที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่โซนจอดรถนะครับซึ่งจอดรถได้ถึง2คันนะครับ แล้วสามารถจอดด้านนอกได้ด้วยนะครับเพราะว่าพื้นที่ด้านนอกนะครับเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้งานร่วมกับผู้อื่นนะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับเรามีระเบียงด้านหน้านะครับที่ค่อนข้างกว้างเลยนะฮะต่อเติมมาพิเศษนะครับต่อเติมชายคาหลังคาออกมานะครับ และยังมีสวนนะครับรอบๆตัวบ้านนะครับซึ่งเป็นสวนที่สวยมากๆนะครับเดี๋ยวอยากจะพาทุกคนนะครับเข้าชมสวนนะครับบริเวณนี้นะครับเราสามารถเดินชมสวนไป รอบๆบ้านได้เลยนะครับ สวยงามครับมีการบำรุงรักษานะครับ อยู่ตลอดเวลานะครับทำให้สวนของเรานะครับไม่โทรมนะครับ และพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเชื่อมต่อทุกคนนะครับมายังห้องรับแขกนะครับห้องที่2นะครับซึ่งบริเวณโซนนี้นะครับก็จะเป็นการ สร้างใหม่เช่นเดียวกันนะครับ ต่อเติมมาจากตัวบ้านนะครับ ในการสร้างทุกอย่างนะครับของที่นี่นะครับ เราจะลงเสาเข็มนะครับ เพื่อความมั่นคงและแข็งแรงของตัวบ้านนะครับ ปกติแล้วเวลาต่อเติมนอกบ้านนะครับ บางหลังก็อาจจะไม่มีการต่อเติมตอกเสาเข็มลงไปนะครับทำให้เวลาผ่านไปหลาย ๆ ปีนะครับ พื้นบ้านอาจจะทรุดได้นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะ ปูด้วยนะครับกระเบื้องนะครับที่เป็นวัสดุที่คล้ายหินจริงนะครับ สีดำสวยงามมากๆเลยนะครับ อยากให้ทุกท่านลองมาสัมผัสดูนะครับ เหมือนหินจริงจริงๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ภายในนะครับ ห้องรับแขกห้องที่2นะครับ ซึ่งท่านเจ้าของบ้านได้ต่อเติมขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านเข้ามาเยี่ยมชมด้านในได้เลยครับ ครับพื้นที่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งท่านอาจจะเปลี่ยนนะครับจากห้องรับแขกนะครับ ถ้าท่านมีนะครับผู้สูงอายุนะครับอยู่ในบ้านก็อาจจะเป็นห้องนอนนะครับสำหรับผู้สูงอายุก็ได้ครับ เพราะว่าห้องนี้พิเศษยังไงครับ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำ นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ เดี๋ยวขอเปิดไฟหน่อยนะครับ ครับในห้องน้ำนะครับก็จะแบ่งโซนแห้งนะครับ และก็โซนเปียกชัดเจนนะครับ พื้นที่ปูนะครับก็ไม่ลื่นนะครับ ก็จะเป็นกระเบื้องชนิดกันลื่นนะครับ พิเศษนะครับ ซึ่งเหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับ หรือทุกช่วงวัยนะครับ สามารถมาใช้ห้องน้ำนี้ได้นะครับ ซึ่งห้องนี้นะครับค่อนข้างกว้างนะครับ การตกแต่งจะออกเป็นโทนสีเทาสีขาวนะครับ ซึ่งเป็นโทนมูดที่สบายตานะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ บริเวณชั้น2ของบ้านนะครับ ซึ่งในบ้านหลังนี้นะครับ บริเวณชั้น2นะครับ เราจะมีทั้งหมด3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ เดี๋ยวเชิญทุกคนเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยครับ ครับตอนนี้นะครับทุกคนก็ได้มาอยู่ที่ชั้น2แล้วนะครับ ซึ่งบริเวณชั้น2นะครับผังเดิมนะครับของเรานะครับ ห้องน้ำจะอยู่บริเวณนี้นะครับ แต่ท่านเจ้าของบ้านนะครับ ท่านก็เลือกเปลี่ยนนะครับ เนื่องจากท่านก็มีความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยด้วยนะครับทำห้องบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นเหมือนห้องพระนะครับ ซึ่งเอาไว้นะครับมาสักการะบูชานะครับ แล้วเปลี่ยนนะครับ ห้องน้ำนะครับมาอยู่ด้านหลังแทน เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมห้องนอนที่1ก่อนนะครับ เชิญเข้ามาเลยครับ สังเกตดูประตูนะครับ ทุกบานนะครับนำเข้ามาจากประเทศมาเลเซียนะครับ ก็จะมีความคงทนแข็งแรงสวยงามมากกว่าประตู ในโครงการเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนห้องแรกนะครับ ซึ่งจะมีระเบียงนะครับ ให้ทุกท่านนะครับสามารถนะครับมาชมวิวนะครับ บรรยากาศของอำเภอบ้านฉางนะครับ ในช่วงเย็นนะครับ รวมถึงช่วงเช้าได้นะครับระเบียงของเราค่อนข้างกว้างเลยนะครับ กว้างมากนะครับ เป็นระเบียงรูปตัว L นะครับ ซึ่งพาดนะครับผ่านมายังด้านขวาตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งอยากให้ทุกท่านลอง ดูนะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับประมาณ 5 โมงเย็นนะครับ ซึ่งบรรยากาศกำลังดีนะครับ แล้วก็บ้านหลังนี้นะครับก็จะไม่หันหน้านะครับ เข้าหาบ้านหลังอื่นด้วยนะครับ ทำให้ความเป็นส่วนตัวสูงมากครับบ้านหลังนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องนอนที่ 2 ซึ่งติดกับห้องนอนแรกนะครับ ก็นะครับเชิญ ทุกท่านนะครับ เข้าเยี่ยมชมห้องนอนที่2นะครับ ซึ่งห้องนอนที่ 2 ของเรานะครับ ก็จะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องนอนแรกจะไม่มีห้องน้ำนะครับ ซึ่งห้องน้ำของเรานะครับ ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับ ห้องนอน 2 สามารถเดินทะลุนะครับ เข้าห้องน้ำรวมได้เลยนะครับ ครับ ห้องน้ำชั้น 2 ทุกห้องนะครับของเรานะครับ จะมีอ่าง อาบน้ำให้กับทุกท่านด้วยนะครับ พร้อมนะครับ rain shower นะครับ แบบนี้นะครับ แบ่งโซนเปียกโซนแห้งนะครับชัดเจนห้องน้ำด้านชั้น 2 นะครับ ค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะสามารถนะครับใช้นะครับร่วมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะห้องนี้หรือจากห้องโน้นนะครับ ครับและอีกห้องหนึ่งนะครับพิเศษสุดเลยก็คือห้อง Master Bedroom นะครับ ซึ่งเป็นห้องนี้นะครับ ดูประตูครับสวยงามมากๆเลยนะครับ ใช่ครับ ที่นี่นะครับจะใช้ก้านโยกหมดเลยนะครับ ที่จับประตูแบบก้านโยกล็อก2ชั้นหมดเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยความแข็งแรงนะครับ ในห้องนี้นะครับจะมีตู้นะครับ walk in closet นะครับเป็นเฟอร์นิเจอร์ built in นะครับสองที่นะครับสองจุดก็คือจุดนี้นะครับ จุดหนึ่งแล้วก็จุดด้านโน้นอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับของห้องนอนนะครับ มีระเบียงนะครับ ยื่นออกไปด้านหน้าตัวบ้านนะครับทำให้ ท่านนะครับสามารถ take view นะครับชมวิวได้เหมือนกันกับห้องเมื่อสักครู่นี้นะครับ ซึ่งพื้นที่ค่อนข้างกว้างนะครับและใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเข้าไปดูนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ด้านนอกตัวบ้านนะครับ ซึ่งบริเวณนี้นะครับ ท่านเห็นไหมครับ กระเบื้องเราใช้แบบอย่างดีนะครับ เป็นกระเบื้อง เดี๋ยวนะ CPAC โมเนียนะครับ แบบเรียบนะครับ เรียกว่า CPAC โมเนียแบบเรียบ ทั้งหลังนะครับ ยกเว้นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า เราใช้เป็น Metal Sheet ครับในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นระเบียงด้านนอกนะครับ ซึ่งท่านเจ้าของบ้านนะครับ ได้ต่อเติมขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ ติดกับตัวบ้านเลยนะครับ ให้ผู้เข้าอยู่อาศัยนะครับ ได้ชมนะครับบรรยากาศนะครับ สวนอันสวยงามนะครับ ติดกับตัวบ้านหลังนี้นะครับ ระเบียงค่อนข้างกว้างนะครับ สามารถ หานะครับที่นั่งนะครับ หรือเฟอร์นิเจอร์นะครับ มาตกแต่งเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเปลก็ได้นะครับ ก็เข้ากับบรรยากาศกับธรรมชาติมากๆเลยนะครับ ตอนเย็นก็บรรยากาศร่มรื่นนะครับ สวนนะครับ ผลไม้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุเรียนนะครับ ขนุนละมุดนะครับ แล้วก็ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าเป็นลูกอะไรนะฮะค่อนข้างที่จะ สวยงามมากเลย ไม่รู้ว่าทานได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สวนเรากว้างครับ พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 78 ตารางวานะครับ สามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างนะครับ ปิ้งย่างนะครับ เพื่อนๆมาหาที่บ้านได้นะครับ สะดวกมากนะครับ ก็เป็นลานกิจกรรมนะครับ ร่วมกันกับครอบครัวหรือกับเพื่อนๆเราก็ได้ครับ